สวัสดีชาว Popcornwin ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะแม่งไม่ทันเริ่มเกมหาอะไรเลย สัตว์ อุ้ย เจ็ดเค เอ้านี่ไปไหนแล้ววะ อยู่ในกล่องดำ เฮ้ยลูกหาย คอลูกถูกตูดพ่อ เฮ้ยล็อก เออ เย็ดเค ครับผม ก็สวัสดีชาว Popcornwin ทุกท่านนะครับผมนี่นะครับ เราจะมาเล่นเกม Happy V อะไร Happy V Happy Way อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผม ถ่ายด้วย iPad เหมือนเดิมนะครับผม เพราะโปรแกรม Flash อะไรครับผมเนี่ยมันติดไวรัสนะครับผมก็เลยถ่ายไม่ได้นะครับผม ลูกลูกลูกมาทำไมเนี่ยโอ้โหตีลังกาเลย ขอขอกู อี โอ้ยกระเด็นหมดเลยชิ้นนงชิ้นเนื้อ เปลี่ยนด่านดีกว่าครับ ด่านนี้มัน ไม่โดนใจครับผม เอานี่ดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ ครับด่านอะไรวะ จะเล่นไหมครับ อืมเน็ต ที โอ ที นั่นแหละครับผม คงไม่ใช่เน็ตอะไร โอ้ yes sir ไปเลยครับผม ไม่ขับไงวะ อ่ามาอะไร up down left right space brake shift shift อะไรวะ เฮ้ย รถเป็นเหี้ยอะไรวะ แม่งไม่ไป เอาไอ้เหี้ยไปแล้ว โห รถแม่งบินได้ครับผม คนไทยไม่ต้องบินแล้วครับผม โห โอ้ อะไรวะ ไม่มันเลย โอ้ย นี่ดีกว่าครับ อืม เอิ่มเอิ่มอะไรวะ ไปเร็วจัง โอ้ย แม่งโอ้ย เฮ้ย รอกูด้วย เฮ้ย รอกูด้วย เฮ้ย อะไรวะ มีด่าอะไรไหมเนี่ย อ๋อ นั้นเล่นเล่นอันนี้ใหม่ครับ โอ้ เมื่อกี้เรากด Z นะครับผม แม่นแม่น มาครับเอาใหม่เร็ว แม่นแม่น หัว หัว นั่นเองมั้งครับผม นี่ครับ ไม่ต้องอ่านชื่อหรอกครับ เล่นๆไปนะครับ กำ กำเบยครับ กำเบย ซันตาคลอสเย้ซันตาคลอส เย้ซันตาคลอสเย้ โอ้ยทุกคนวิ่ง ขาขาดไปแล้ว อุ้ย โอ้ซันตาคลอสแม่งกระโดดลงเลย ตุ้ม ลงนานอื่นนะครับผม มีตัวเลือกเยอะครับ อะไรเนี่ย โปเกมอนเหรอ ซานตาคลอส นี่ครับพ่อลูกของเราครับ พ่อลูกของเราประจำครับผม อะไรอ่ะ พ่อแม่งแขนขาด <laughs> โหพ่อแม่ทะเยอทะยานชิบหาย อุ้ย ไปแต่จักรยานครับตัวแม่งไม่ไป ลองมาด่านที่ อะไรดีล่ะ ด่านสุดท้ายแม่งเลย นี่ดีกว่าเว้ย เกียร์รออะไร สองพ่อลูกครับ โอ้ อันนี้แก <laughs> หลงไม่ได้ โอ้อะไรวะ